สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะกลับมารับชมรายการทันข่าวช่วงสุดท้ายเวลา 16 นาฬิกากับดิฉันแคทอาทิตยาเบญจปักกันสักครู่ค่ะ จังหวัดสงขลาจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 โดยมีพระโสพลวราภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาและเจ้าอาวาสวัดโพปัทมาวาสและอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 48 รูป จากนั้นประธานในพิธีได้นำประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรและส่งเสริมความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ ขณะที่พันเอกพันลบพึ่งหลวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสา 904 ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอศพเมยข้าราชการตำรวจองค์กรปกครองท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในวันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำบ้านหนองแม่ละเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวและสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมในระดับชุมชน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รายการทันข่าวได้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันแคทอาทิตยาเบญจปักษ์ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ